สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Walk One Day with มขส่งในวิชาเก่งดีมีสุขค่ะ มาในหัวข้อ Self Awareness and Happiness is Me ค่ะ ใช่ วันนี้เรารู้สึกเบื่อเบื่อเงาเงาๆมาก ดีนะฝ้ายชวนออกไปข้างนอก นี่ อันนี้ก็กำลังจะแต่งตัวออกไปข้างนอกกับเพื่อน เออเราเบื่อเกินไปหน่อยก็เลยเก็บขยะอะไรเคลียร์ห้อง ก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึง เอาขยะลงไปทิ้ง นี่ทางไปหอฝ้าย นี่เจอฝ้ายแล้วดีใจมากที่เพื่อนชวนออก ใช่ อันนี้เราก็กำลังจะเดินไปคอมเพล็กซ์ค่ะ นี่ นี่ไปกินข้าว นี่เราสั่งเป็นข้าวตับหวานกับข้าวไก่ย่างนี่ เข้าเซเว่นต่อแป๊บนึงฝ้ายจะไปดูบาร์แล้วก็ไปทำงานต่อ เราก็เลยจะไปเคลียร์งานที่ห้องสมุดต่อ เพราะว่ารู้สึกว่าที่เนี่ยทำให้เรามีสมาธิแล้วก็แบบ อืมได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแป๊บนึง ใช่ อันนี้ก็เคลียร์งาน นี่เคลียร์เสร็จแล้วดีใจมาก รู้สึกโล่งแล้วก็รู้สึกดีมาก อันนี้กำลังจะไปเปลี่ยนชุดต่อ เพราะว่าฝ้ายนัดไปวิ่งที่สวนเกษตร ใช่แล้ว อันนี้ข้ามถนนไปคอมเพล็กซ์นี่ ใช่ อันนี้งาน จี อี เหลือนิดนึงก็เลยรีบเคลียร์ให้เสร็จ นี่ถึงแล้ว ใช่ นี่มาวิ่ง เจอแต่คน energy เยอะๆเลยวิ่งอะไรแบบ อืม รักตัวเองอะเนาะ เราก็รักตัวเองเหมือนกันก็เลยมาวิ่ง ใช่ไหมล่ะ นี่อันนี้เพื่อนนัดมาเล่นบอร์ดเกมที่ Everyday ต่อ สนุกมาก ตอนแรกคิดว่าวันนี้น่าเบื่อแบบไม่มีอะไรทำเลย แต่พอเราได้อยู่กับเพื่อนได้แลกเปลี่ยนความคิดได้ออกกำลังกายเนี่ย แล้วก็ได้ทบทวนตัวเองเนี่ยทำให้เรารู้ว่าความสุขอยู่รอบตัวเราเลยค่ะ อยู่ที่เราเนี่ยจะขจัดความเครียดได้ไหม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ